ข้างในใช้ประชุมใช้อะไรได้หมดเพราะว่ามันเป็นห้อง ทำชั้นเดียวหรือสองชั้นสามชั้นก็ได้ ถ้าเราไม่ต้องการใช้เงินเยอะก็ทำชั้นเดียว ข้างบนยอดเป็นเจดีย์
ให้จังสิ่งสันแก้วพุทธยาสีสเวสวัสสุขันธาภกาการการกิ่งเสมอสิ่งนั้นรัตนาขายอสักการะถึงพระสัพพญูเจ้า ผู้พ่อปองพล บอนวนเมืองวัดตา สังสา ราย้อนธรรมะอันเป็นเขา ผู้เนานิรพานพุน บอนยังตั้งต่อเอานบถึงแล้วสิเล่า ย่อพระธรรม